ไอ้สารเลว หลานสาวอะไรกันเมื่อกี้พี่ยังบอกรักหนูอยู่เลยนะ
เดี๋ยวโครงการที่คุณส่งมาเนี่ยผมจะให้คุณเป็นคนไปตรวจสอบอีกรอบนะ
อ๋อได้ค่ะ
คุณวันเมล่า เดี๋ยวคุณนั่งดูไปก่อนนะ เดี๋ยวผมมา
ค่ะ
เออ คุณคะ ผู้จัดการตาลอยู่ไหมคะ
คุณคือ
ฉันคือภรรยาของเขาค่ะ คือ พี่ตาลเขาไม่กลับบ้านมาหลายวันแล้ว ฉันโทรหาเขาก็ไม่รับ ฉันก็เลยมาหาเขาที่นี่ค่ะ
พรุ่งนี้เราไปสวนน้ำกันนะคะ
ได้สิคะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาไปนะ
<laughs> จากนั้นเนี่ยเราก็ไปช้อปปิ้งกันต่อเลย
เอ่อ บังเอิญจังเลยนะครับเจ้านาย อ๋อคนนี้หลานผมเองครับเขามาฝึกงานที่บริษัทเรานะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรอพี่ข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอางานไปส่งเจ้านายเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปทานข้าวนะคะ จ้าจ้า เจ้านายครับ งานเรียบร้อยแล้วครับ
คุณตาล คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่างานของคุณเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมเอาไปตรวจสอบอีกรอบก็ได้ครับ
คุณตาล เอกสารเนี่ย มันแก้ไขได้ แล้วถ้าเราทำผิดกับคนเนี่ย มันแก้ไขได้ไหม
เอ่อ หมายความว่าไงครับ นี่คุณมาได้ไง
พี่ตาลค่ะ ทำไมนานจังเลยอ่ะหนูรอไม่ไหวแล้วนะ
เออเจ้านายครับคือหลานสาวผมเขาไม่รู้จักมารยาทนะครับ
หลานสาวอะไรกัน เมื่อกี้พี่ยังบอกรักหนูอยู่เลยนะ
พี่ตาล พี่จะไปที่ไหน จะทำอะไร ฉันไม่เคยอยากรับรู้ แต่ฉันขอแค่ให้พี่ช่วยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของฉันกับลูกที่ต้องกินต้องใช้ก็พอ แล้วหลังจากที่ฉันคลอด ฉันจะเซ็นใบหย่าให้พี่เอง
พี่ตาล อีนี่เป็นใครอะคะ แกเป็นใครอะ
เออเตยจ๊ะเตย ฟังพี่อธิบายก่อนนะจ๊ะคือ
หืม นี่ ไอสัตว์เร็ว
คุณตาล คุณปล่อยให้เรื่องส่วนตัวเกิดขึ้นที่บริษัท ผมไม่เอาเรื่องคุณก็ได้ แต่คุณควรมีจริยธรรม ภรรยาของคุณเนี่ยอยู่กินกับคุณ ลำบากมากับคุณ แล้วตอนนี้ ภรรยาของคุณก็ตั้งท้องลูกของคุณอีก แล้วดูสิ่งที่คุณตอบแทนเขาสิ มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ
อ่า เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ปัญหาเรื่องส่วนตัวผม ให้เรียบร้อยเลยครับจะไม่ให้กระทบกับงานแน่นอนครับ
คุณตาล งานจะดีได้ ต้องมาจากพื้นฐานความเป็นคนที่ดี คนที่นอกใจภรรยาแบบคุณเนี่ย ผมไม่ต้องการ ผมไล่คุณออก
เป็นไงล่ะ ตอนนี้ผมตกงานแล้วพอใจยัง ตอนนี้ผมไม่มีข้าวกินแล้วคุณก็ไปขอข้าววัดกินแล้วกันนะ
หยุด คุณนี่มันหน้าตัวเมียจริงๆเลย ทำได้แม้กระทั่งคนท้อง รปภ มาลากตัวคุณตาลออกไปหน่อย
เออกูจะคอยดูว่ามึงปกป้องมันได้นานแค่ไหน ค่ากินค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยกูเป็นคนจ่ายหมด มันจะไม่รอดเหรอ
เงินเดือนของคุณทั้งหมด ผมจะโอนเข้าบัญชีของเธอ ถ้าเธอได้ออกจากชีวิตผู้ชายเร็วๆแบบนายเนี่ย ชีวิตเธอจะดีกว่านี้
ได้ แล้วกูจะคอยดู
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ
ผู้ชายแบบเนี้ย เป็นที่พึ่งใครไม่ได้หรอก ถึงเราจะเป็นผู้หญิง เราก็ต้องรู้จักพึ่งพาตัวเอง เพื่อตัวของตัวเอง แล้วก็ลูกของคุณ สุดท้ายแล้ว ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก นอกจากตัวของเราเอง